สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนที่ชอบเล่นเกมเศรษฐีทุกคนเลย วันนี้ผมจะมารีวิวอีเวนต์ของเกมเศรษฐีเช่นเคยนะครับ <coughs> วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ อีเวนต์จี้เครื่องราง เพราะว่าอีเวนต์ที่แล้วเป็นอีเวนต์ตัวละครเนาะจิ้งจอก อีเวนต์ที่แล้วนะครับ พูดถึงนิดนึง ผมพยายามหาเต็มที่แล้วนะครับ รวมถึง ห้า ครั้ง เดี๋ยวจะให้ดูว่าได้ตัวละครอะไรบ้างนะครับ รวม ห้า ครั้งแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะ อ่า รูปมันขึ้นช้าจัง อ่า บอกเลยก็แล้วกันนะครับ ว่าขึ้นอะไรบ้างนะ รูปมันขึ้นช้า ได้แอเรียลนะครับ ตัวนี้ หนึ่งตัวนะครับ ไอตัวข้างๆนี้เนาะ นี่มัน แอเรียลนี่หนึ่งตัวนะครับ ส่วนได้ แล้วก็ได้นี่นะครับ ดาร์กลาเซลอีกสามตัวนะครับ เป็นสี่ตัวแล้วใช่ไหม แล้วก็ได้แม่มด เอ่อ แม่มดนะครับ โจนออฟอาร์อีกหนึ่งตัวนะครับ รวมไปทั้งหมดห้าครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้รวมแค่ครั้งแรกที่เหมือนในคลิปนะครับ รวมครั้งเดียวไม่ใช่นะ ผมรวมอีกสี่ครั้งที่เหลือ ไม่ได้อยู่ดีนะ มาดูอีเวนต์นี้ครับ จี้เครื่องราง ที่มาใหม่ในอีเวนต์นี้ดูนิดนึงนะครับ ล่าสุด นี่นะครับ พินัยกรรมของมหาเศรษฐีนะครับ ติดคริสตัล ความสามารถโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มค่าทางหนึ่งในพื้นที่ของเราคูณสี่นะครับ เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีคริสตัลนั่นเองนะครับผม มาดูประกาศกัน อีกนิดนึง ถ้ารับถ้าหา S เจอ หนึ่งร้อย เพชร S บวกนะครับ สองร้อย เพชรนะ potion น้ำเงิน A นะครับ ได้จากไหนก็อ่านเอาก็แล้วกันนะครับ ได้ตามนี้ ก็การสุ่มๆๆทั้งหลายนะครับ potion แดงเนี่ย นอกจากได้จากการสุ่มแล้วยังได้จากการล็อกอินรายวันด้วยนะครับ การรวมแบบ fix นะ potion น้ำเงินเลเวลเต็มกับ potion กับ กับจี้คัส A อะไรก็ได้นะครับ ก็จะสุ่มหนึ่งใน ทั้งหมดนี้นะครับ สิบอัน สิบชิ้นเนาะ หนึ่งในนั้นก็มีจี้ใหม่นี้ด้วย การรวม fix แบบที่สองนะครับ ก็คือ potion น้ำเงินกับ potion สีแดง อัพเต็มทั้งสองอันนะครับ บวกกัน มีโอกาสได้จี้ใหม่ แล้วนอกนั้นแล้วก็มีหมวกใหม่ด้วยนะครับ หมวกนักแข่งไล่ล่านะ โอกาสก็หนึ่งใน จำนวนพวกนี้นะครับ ก็อ่านเอาเองก็แล้วกัน กิจกรรมแลกเปลี่ยนนะครับ potion แดงหนึ่งอัน แลกเป็นสองหมื่นทอง สามอันแลกเป็นวัตถุดิบแสงสว่าง เอ เอส นะครับ ห้าอันเป็นหนึ่งร้อยเพชร เจ็ดอันเป็น ตัวสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตนะครับ ตัวสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตมีอะไรก็มีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบ ตัวเครื่องบินช่วยชีพ ตัวทองด่วนพิเศษ คู่มือการที่ผิดพลาด หมวกนักแข่งความเร็วที่เติบโตนะครับ แท็กซี่สนามบิน คริสตัลนะ นอกนั้นก็ยังมีจี้ใหม่ในอีเวนต์นี้ด้วยนะครับ ล็อกอินรายวันนะครับ วันนี้ได้สิบเพชร พรุ่งนี้ได้ตัวสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ได้ตัวสุ่มจี้เครื่องราง potion นะโอ้ อัปเกรด A เต็มนะครับ ได้จี้แสงสว่าง A อัปเกรด A บวกเต็มก็ได้จี้แสงสว่าง A บวก อัปเกรดตำราลับแห่งการสร้าง S ถึงเลเวลเจ็ด ไม่ใช่ตำราลับนะ น่าจะเป็นจี้ใหม่เนี่ย อัพ ที่เลเวลเจ็ดก็จะได้จี้แสงสว่างธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะครับ อัพ S S อะไรเต็มก็จะได้จี้แสงสว่างธรรมชาตินะ ลดราคาการสุ่มจี้เครื่องรางแล้วก็เพิ่มอัตราความสำเร็จในการตีบวกนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งได้ รอบที่หนึ่ง สิบเพชรรอบที่สองเป็น R จี้แสงสว่าง A รอบที่สาม สามหมื่นทอง รอบที่สี่เป็นตัวสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมนะครับ รอบที่ห้าเป็นตัวสุ่มจี้เครื่องราง A ถึง S ชนะแบบ Triple นะครับ จี้วัตถุดิบแสงสว่าง S แบบลายนะครับ เป็นตัวสุ่มจี้เครื่องราง potion แบบ Tourism ก็เป็นตัวสุ่มจี้เครื่องราง A ถึง S นะ แค่นั้นเองอีเวนต์นี้ เมื่อกี้ผมไปชนะแบบลายมาด้วยแหละ ชนะแบบลายก็แสดงว่าได้ potion มาหนึ่งอันนะครับ เรามาลองอัปเกรดแล้วก็ รวมกันดูดีกว่า ที่จริงถ้าผมรอตอนเย็นนี้นะ จะรวมกับสีแดงได้นะ แต่ผมใจร้อนครับ อยากอยากได้เลย ได้ไม่ได้ก็ช่างมันนะครับ รวมนะครับ แผ่นเสียงกับนี่หนึ่งสองสามไป โทรโข่งนะครับผม โอเค แค่นี้ สุ่มสักครั้งหนึ่งก็ได้ครับ อ่า ได้ potion น้ำเงินนะครับ อันนี้ผมเอาไว้รวมกับตอนเย็นก็แล้วกันเนาะเพราะได้จากรางวัล login นะครับ จะอัปเกรดไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าได้ไม่ได้ยังไงก็จะมาให้ดูคลิปต่อไป ถ้าได้ผมจะมารีวิวให้ดูก็แล้วกัน รอนะครับ สีแดงเย็นนี้นะ ใครที่ยังไม่รีบนะครับ ก็เอาสีน้ำเงินนี้นะครับ บวกไว้ก่อนที่บวกเจ็ดนะ ถ้าใครหาเจอนะครับ แล้วก็รอตอนเย็นนี้รางวัล login นะครับ ตอนที่อ่าตอนสี่ทุ่มนะครับ ก็จะได้ potion สีแดงมาเนาะ แล้วก็เอาไว้บวกกัน สองอัน สองอันนี้โอกาสที่จะได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่า นี่นะ ถ้าใช้สีแดงกับสีน้ำเงินก็จะมีโอกาสหนึ่งในห้านะครับ ถ้าใช้สีน้ำเงินกับ A อะไรก็ได้เป็นหนึ่งในสิบ หนึ่งในสิบเลยเหรอ โอ้เยอะเหมือนกันนะครับ หนึ่งในสิบนี่มัน มันต้องได้ซ้ำๆอยู่แล้วผมว่านะ โทรโข่งคริสตัลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บินด่วนอย่างเงี้ย กล่องบินอะไรที่เรามีแล้วอ่ะมันจะออกซ้ำๆนะครับ ส่วนถ้าเอารวมกับสีแดงนี่นะครับ ก็จะมีโอกาสได้ของดีๆอย่างหมวกนักหมวกใหม่นะครับ ด้วย โอเค อีเวนต์นี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ใครที่กำลังตามหาก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ต้องลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ